ททบห้า ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นนะครับทุกวันพุธเราก็จะมาพูดคุยกันกับบริษัทหลักทรัพย์ AIRA นะครับเช่นเคยเราก็จะมาพูดถึงภาพรวมของการลงทุนแล้วก็คำแนะนำสำหรับการลงทุนนะครับคุณผู้ชมก็ติดตามรายการรวยหุ้นได้ทางททบห้านะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณนครคนศรีชัยครับประธานเจ้าหน้าที่การตลาดของบล AIRA สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณนครเป็นนักเทคนิคเพราะฉะนั้นถ้าดูจากกราฟเทคนิคแล้วเนี่ยเรามองภาพของตลาดในช่วงนี้ยังไงบ้าง
ผมว่าถ้าดูจากกราฟทางด้านเทคนิคนะครับซึ่งผมเคยนำเสนอไปเมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ตลาดตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างที่จะเลือก
อืม
ว่าจะขึ้นหรือจะลง
ใกล้ที่จะต้องเลือกแล้ว
ใช่ใกล้ที่จะต้องเลือกแล้ว ผมคิดว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่นะฮะใกล้ที่จะเลือกนะถ้าดูจากสัญญาณทางเทคนิค
ครับ ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยวิธีเราวิธีที่เราจะดูเนี่ยว่าจะเลือกยังไงเนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าถ้าดูเนี่ยถ้าหุ้นเนี่ยตัว SET Index ตามตาม ตามกราฟเนี่ยนะครับถ้ายืนเหนือ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ได้เนี่ยนะครับ
อืม
หุ้นเนี่ยจะไปถึงประมาณ หนึ่งสี่สามศูนย์
อืมครับ
แล้วถ้าทะลุ หนึ่งสี่สามศูนย์ ผมคิดว่าหุ้นจะไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุด
โอ้อันนี้จะแรงเลยถ้าขึ้นอันนี้คือกรณีถ้าขึ้น
ครับนี่จะแรงถ้านี่นี่นี่กรณีถ้าขึ้นนะฮะ
ครับ
สมมุติว่าถ้ายืน หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่ได้นะครับ
ครับ
หุ้นจะลงมา หนึ่งสามห้าศูนย์
อืม
และถ้าหลุด หนึ่งสามห้าศูนย์ หุ้นจะไป หนึ่งพันสามร้อย จุด
อืมครับ
นะครับนี่คือสัญญาณทางเทคนิคเพียวๆ
ครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าภายในหนึ่งหรือสองอาทิตย์นี้เนี่ยจับตาดูให้ดีๆ
อืม
นะครับว่าหุ้นคงจะเลือกข้าง
ครับ
นะครับ
แล้วตอนนี้ถ้าให้แนะนำนักลงทุนเราแนะนำยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยประเด็นสำคัญหนึ่งก็คือดูมาตรการทางด้านเศรษฐกิจที่จะ
ครับ
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลัง
ครับ
นะครับผมเชื่อว่ามาตรการหรือนโยบายต่างๆที่ออกมาเนี่ยจะมีผลต่อหุ้นบาง sector
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ามีผลต่อบาง sector ผมคิดว่าก็ไปเลือกลงทุนใน sector นั้นๆ
อืม
นะครับผมคิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเห็นมาตรการที่ชัดเจน
ครับ
นะครับซึ่งอย่างโอเควันสองวันเนี่ยคนก็เริ่มเก็งแล้วว่าโอเคกลุ่มรับเหมาก่อสร้างน่าจะได้ผลดีจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทีนี้อยากจะให้ไปรอดูลึกๆอีกอีกนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับว่าโอเคมาตรการที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงและจะกระทบต่อ sector ไหนเป็นหลัก
ครับครับเราแนะนำให้รอให้ตลาดเลือกทางก่อนแล้วค่อยลงทุนป่ะครับ
นะครับ ใช่ครับคงจะต้องรอให้ตลาดเลือกทางก่อนแล้วค่อยลงทุนนะครับ
อืมตอนนี้ก็คือถือเงินสดเอาไว้ดีกว่าหรือว่ายังไงฮะ
ผมคิดว่าถือเงินสดเอาไว้ดีกว่า
ครับ
นะครับแล้วถ้าตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะ panic หรือว่าเบรกในทางขึ้นเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้อง follow ตาม
อืม
หรือว่าถ้าเบรกลงมาในทางลงเนี่ยลงลงมาถึงแนวรับที่เราพูดถึงเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่น่าลงทุน
ครับ ครับครับแล้วถ้าหากใครอยากจะรู้เรื่องของประเด็นทางเทคนิคเยอะๆคุณนครเห็นว่ามีจัดสัมมนาอยู่เสมอ
นะครับ ครับผมปกติเนี่ยเราจะมีร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะฮะจัดสัมมนาทุกๆไตรมาสนะครับแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดวันเสาร์นี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
เราก็จะมีจัดที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม
ครับ
นะครับ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนะครับ
อ่าครับ
ก็คือชั้น G นะครับห้อง auditorium ถ้า
ครับ
นักลงทุนท่านใดสนใจหรือแฟนของรายการนี้สนใจก็ติดต่อสำรองที่นั่งได้นะครับ ศูนย์ สอง หก แปด สี่ แปด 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 นะครับแล้วก็ต่อ
อ่า
แปด แปด เก้า สี่
ได้ครับ
นะครับ
โอเคครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับคุณนครนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
ทิ้งท้ายกันด้วยประชาสัมพันธ์นะครับจากกระทรวงพาณิชย์ครับเริ่มงานกันในวันนี้แล้วนะครับสำหรับผู้ที่สนใจอนาคตเศรษฐกิจไทยภายใต้ประชาคมอาเซียนนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็จะเดินทางไป ให้ความรู้กันตามจังหวัดต่างๆนะครับวันนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคมจัดงานกันที่ตึกคอมจังหวัดชลบุรีครับนี่คือประเด็นที่เรานำมาฝากกันในรายการรวยหุ้นนะครับวันนี้ผมเฉลิมพรและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ